ดีค่ะ พบกันอีกวันนี้หนึ่งอีกนะคะ ในคลิปต่อๆกันมาเรื่อยๆนะคะ เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ วันนี้ในคลิปนี้วรดาก็จะมารีวิวเสื้อผู้ชายนะคะ เสื้อคามของผู้ชายแบบแปรรูปวรดานานนานแล้วที่ไม่ได้เสื้อแบบนี้มา เพราะว่าสินค้าบางทีก็ตัดไม่ทันนะคะเนาะบางทีตัดไม่ทันส่งไปมันก็แน่นนะคะ แน่นร้านแน่นหลายอย่างนะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะเอามารีวิวหรือเอามาให้ท่านทันใจได้ เพราะว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือบางทีเราเอามาหน้าร้านนะคะ เอามาหน้าร้านเราก็ขายเนาะค่ะเนาะเราก็ขายไปไม่ค่อยไม่มีสินค้าพอที่จะเอามายกไลน์นะคะ แต่วันนี้มันพอดีพอดีที่วรดามีวรดาก็จะมายกไลน์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในราคาถูกถูกนะคะ ตัวนี้ไม่มีใครขายนะคะ ราคานี้เพราะว่าวรดาได้มาจากอ่าที่เอาผ้าตัวเองไปทิ้งไว้นานนานแล้วนะคะ ก็เลย เอามาขายในราคาถูกๆขอยกเลยนะคะ สินค้าตัวนี้ ถ้าเป็นเรียกอกก็คืออกสามสิบแปดนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ เอ็ม นะคะ ซับกาวอย่างดีนะคะ ซับกาวอย่างดีเลยนะคะ ซับกาว ซับผ้ากาวบุในด้วยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ปกติเสื้อตัวนี้เขาขายกันอยู่ สองพันสองร้อย นะคะ แต่วรดาจะขายถูกๆเลย เพราะว่าหนึ่งลายพวกนี้เราไม่ได้ตกแต่งเยอะนะคะ วรดาขายถูกจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขายถูกจนถูกใจ เอฟ ซี เลยนะคะ ขายเพียงตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท หาที่ไหนไม่มีนะคะ หาที่ไหนไม่มีแล้วนะคะผ้าในราคานี้นะคะ วรดาขายเพียงตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่าส่งพวกนี้ขอเป็น ห้าสิบ บาทนะคะ ห้าสิบ บาทเพราะน้ำหนักมากเลยนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ ขอตีใช้รอบเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าน้ำหนักมากเลยนะคะ ใช้รอบเลยเพราะน้ำหนักเยอะนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท รวมค่าส่งแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เบอร์ เอ็ม นะคะ ตัวนี้เบอร์ เอ็ม นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีถุงด้วยนะคะ มีถุงแล้วก็มีถุงตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นซาบารีครบสูตรนะคะ แต่ที่เราลดหลั่นกันได้เยอะเพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นลายขอลายเอสลายพระราชทานแต่เราตกแต่งไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อกสามสิบแปดนะคะ ตัวนี้เรียกว่าอกสามสิบแปดนะคะ ท่านใดสนใจ ซื้อไปฝากคุณพี่คุณพ่อคุณลูกคุณหลานก็ได้นะคะ โทรมาหาให้วรดาวัดอกให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ถูกๆชิวๆเลยนะคะ ปกติวรดาขายหน้าร้าน พันแปดร้อย นะคะ พันแปดร้อย บาท อันนี้วรดาขายให้พิเศษ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทขายถูกๆอันนี้เบอร์ เอ็ม นะคะเบอร์เดียวกันนะคะ
เออดวงไผ่ดวงมันนั่นละ
แล้วก็มาตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นอกสี่สิบสองนะคะ เอฟ ซี ค่ะสี่สิบสอง สี่สิบใส่ได้งามมากนะคะ เป็นผ้าครามของเทจังหวัดสกลนครเราเหมือนกันนะคะอันนี้ลายนะคะลายผีเสื้อเล็กงามมากนะคะสวยจริงๆงามงามจริงๆนะคะ จากที่อื่นขายตัวนี้ สามพัน กว่านะคะวรดาขายเบาๆนะคะขายถูกๆเลยวรดาขายเพียงตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ขายถูกมากๆเลยนะคะ ขายถูกมากๆเลยคือขายถูกให้ถูกอกถูกใจของ เอฟ ซี เลยนะคะ นี่ค่ะสวยงามนะคะสวยงามสุดๆเลยนะคะให้ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี เลยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะขายเบาๆงามๆเลยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะอันนี้เป็นอกสี่สิบสองนะคะไม่มีที่ไหนขายได้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะอันนี้งามมากงามจริงๆนะคะมีตัวเดียวนะคะ มีเบอร์ละตัวเลยนะคะมีเบอร์ละตัวหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ อกสี่สิบสองนะคะตัวนี้ และตัวนี้เป็น super big นะคะ super big นะคะเนื่องจากที่ได้ super big เพราะว่าช่างน่ะเสียดายผ้าก็เลยไม่ตัดออกนะคะตัวนี้จะเป็นไซส์ฝรั่งใส่ได้นะคะตัวใหญ่นะคะวรดาก็ไม่ขายแพงนะคะตัวนี้ปกติตัวนี้ต้องขายอยู่ สองพันแปดร้อย หรือ สามพันห้าร้อย นะคะแต่ตัวนี้วรดาขายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆถูกสุดๆเป็นครามแท้ของสกลนครนะคะแทบจะไม่ได้ต้นทุนเลยนะคะแต่วรดายินดีที่จะขายให้นะคะยินดีจะขายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะตัวใหญ่สวยงามมากนะคะสวยสวยจริงๆสวยสุดๆเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้ไปฝากคุณพ่อคุณตาคุณได้นะคะดูนะคะบุบุอย่างดีนะคะท่านคะบุอย่างดีนะคะไม่ใช่เสื้อไม่ซับกาวนะคะเสื้อบุอย่างดีแต่วรดาอยากขายให้พ่อแม่พิเศษนะคะขายให้พ่อแม่พิเศษถูกๆลุยๆเลยนะคะในราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทคือตัวนี้นะคะวรดาไม่ยก number นะคะแต่วรดามีเสื้อคนละแบบวรดาก็เลยยกเป็นตัวขึ้นให้เลยนะคะขอให้ท่านแคปหน้าจอขอให้ท่าน อ่าส่ง หาวรดาได้นะคะว่าต้องการตัวไหนเบอร์ไหนนะคะ ราคาไหนนะคะอันนี้เบอร์ใหญ่วรดาจะบอกเบอร์ทุกอันอยู่แล้วนะคะ แล้วขอเอาเสื้อผู้หญิงมีหนึ่งนะคะ ผ้าตัวนี้เที่ยวที่แล้ววรดาก็ได้มานะคะอันนี้อกสี่สิบนะคะคนเท่ากับวรดาใส่นะคะตัวนี้นะคะอกสี่สิบนะคะเท่ากับวรดาใส่เลยนะคะ สวยปกติวรดาขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ แต่วันนี้วรดาก็จะโปรโมชั่นให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทวรดาให้พิเศษเลยค่ะ เป็นเสื้อทรงสวลีตัวนี้ตัดยากมากนะคะ ตัดยากมาก ตัดยากเพียงมาติดมาต่อเสื้อเข้ากันหลายอย่างนะคะเผื่อเราจะได้เป็นผืนเสื้อผืนชุดมา มันก็ ลงทุนไปหลายอย่างนะคะ ทั้งค่าช่างค่าผ้านะคะ ในคลิปนี้เราก็มีเสื้อแปรรูปนะคะ เป็นเสื้อสวลีผู้ชายและชุดนะคะ เราจะบวกชุดเข้าไปด้วยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ และวันนี้เราก็มีชุดแสกนะคะ เราจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษ ชุดแสกตัวนี้นะคะ ชุดแสกตัวนี้อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบวรดาขายพิเศษนะคะ ปกติตัวนี้ขาย สองพัน กว่าบาทนะคะ แต่วรดาขายพิเศษลุยๆเลยนะคะ ขายเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ขายถูกๆเป็นคามแท้ของสกลนครเรานะคะ เพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ วรดาขายถูกๆให้เลยนะคะ ดันขึ้นมามันไหล มีหลายตัวนะคะ สินค้าของเรา อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ จาก สองพันห้าร้อย ไม่ขายนะคะ จาก สองพันห้าร้อย ไม่ขายวรดาขายเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ขายเบาๆชิวๆให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ หนึ่งพัน ตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ขายเบาๆขายพิเศษเลยนะคะ ผ้าคามแท้นะคะ อัดกาวอย่างดีมีซิปด้านหลังใส่ดีดีงามมากนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะ จะใหญ่กว่าวรดานิดนึงนะคะ ใส่ผ้าทั้งชุดทั้งผืนเลยนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลายอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เป็นลายดอกอินทนิลนะคะ โอ้ยลายสะเก็ดคำนะคะ พูดผิด sorry sorry ขอโทษ ขอโทษนะคะ ลายสะเก็ดคำนะคะ ขายในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ ผ้าคามสองตะกออย่างดี หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ วรดาขายพิเศษให้ชิวๆเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ขายพิเศษเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วรดานำเสนอในราคาพิเศษเลยนะคะ แล้ววรดาก็จะมีรุ่นนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ ก็เรียกว่าเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ ตัวนี้จะถูกกว่านะคะ อันนี้มีหลายเบอร์นะคะ เบอร์นี้เนี่ยเป็นเบอร์อกสามสิบแปด มีสามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้วรดาขายเบาๆพิเศษเลยนะคะ ปกติชุดนี้ขายอยู่พันหกนะคะ แต่วรดาเอามาขายลดหลั่นให้กำไรลูกค้า เอฟ ซี นะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ สวยงามนะคะ สีครามงามมากเลยนะคะ สีครามวิ่งดินวิ่งอะไรสวยนะคะ มีหลายชุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขายเพียงชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ขายเบาๆราคางามๆนะคะ ใส่อยู่ในออฟฟิศใส่อะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขายพิเศษพิเศษมีหลายชุดมากนะคะ ไม่ได้มีชุดเดียวนะคะ มีหลายชุดนะคะ มีหลายชุดชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ยกให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบาๆงามๆนะคะ เนี่ยมีทั้งหมดนะคะ หลายชุดนะคะนี่สินค้ามีมีพร้อมขายจริงๆนะคะ สินค้าวรดามีพร้อมขายนะคะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ มีเยอะด้วยค่ะ วรดาขายชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขายเบาๆชิวๆนะคะ วรดาไม่ขายสูงนะคะ ขายง่ายๆ ขายพอดี ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเราทุกคนได้ซื้อได้ช็อป ซื้อได้ช็อปง่ายๆ เบาๆนะคะ ไม่ขายสูงนะคะ วรดาขายสินค้าที่อยู่ได้นะคะ พออยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขายให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้ซื้อกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวนี้พิเศษนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีหลายชุดนะคะ อกสามสิบแปด อกสี่สิบ อกสี่สิบสอง ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านใดสนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอถึงวรดาผ้าครามได้นะคะ ในคลิปนี้ก็มีผ้าเสื้อของผู้ชายและผู้หญิงแปรรูปคะเขากันไปเนาะขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ขอขอบพระคุณสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ ที่เข้ามาซื้อมาชมมาชอบสินค้าในร้านของวรดาผ้าครามทุกทุกคนนะคะ ขอบพระคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆจากความจริงใจของวรดาผ้าครามกับน้องอองฟองหลานสาวนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยนั่งอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าเธอก็ตามภาษาเด็กเนาะช่วยบ้างนั่งดูทีวีนั่งดูโทรศัพท์ไปด้วยประมาณนั้นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความเมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกัน